สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sukanyaya นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยติ๊กก็จะมารีวิวชีวิตหลังจากที่มาอยู่เมลเบิร์นครบ 1 ปีค่ะ ทั้งเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องเงิน สรุปครบจบในคลิปเดียวเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเรียนค่ะ ติ๊กมาที่เมลเบิร์นเนี่ยเริ่มแรกด้วยวีซ่านักเรียน 6 เดือนนะคะ โรงเรียนคอร์ส General English นะคะ เป็นเวลา 6 เดือนเนาะซึ่งช่วงที่ติ๊กมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบเปิดประเทศใหม่ๆเลยช่วงเดือนกุมภานะคะ มาถึงอยู่ที่เมลเบิร์นอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เริ่มเรียนเลย ในตอนนั้นเนี่ยต้องยอมรับตรงๆเลยว่าตัวเองมีความคาดหวังสูงมาก ว่าฉันจะได้เจอเพื่อนต่างชาตินะ ภาษาอังกฤษฉันจะต้องพัฒนาแบบพัฒนาไปเลยนะ แต่ว่าพอเรามาถึงโรงเรียนจริงๆเนี่ยคือห้องเรียนมีแต่คนไทยทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยน่าจะมีต่างชาติอยู่ในห้องก็คือ ชาติตุรกีนะคะน่าจะประมาณ 2-3 คน 4 คนอะประมาณนี้ได้นะคะ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นคนไทยหมดเลยนะ นั่นก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราเริ่มรู้สึกแบบ fail ว่าแบบเอ้ยอะไรวะเนี่ยแบบมาเรียนภาษาอังกฤษมาเจอแต่คนไทยอย่างนี้คือเรียนที่ไทยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ในตอนนั้นเนี่ยก็มีการได้พูดคุยกับครูนะคะเขาก็บอกว่าเออใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มันเพิ่งเปิดประเทศ แล้วก็นักเรียนไทยเนี่ยเป็นเหมือนชาติแรก ๆ ที่ได้เข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คนไทยเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณรอไปสักพักนึงนะ เดี๋ยวมันจะมีชาตินู่นนี่นั่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยบอกก่อนว่าติ๊กสตาร์ทที่ pre intermediate นะคะ ตอนนั้นจำได้ว่าอยู่คลาส pre inter เนี่ยประมาณ 2 เดือนหรือ 2 เดือนครึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็มีการสอบ up level ขึ้นไปนะคะ พอได้เปลี่ยนเลเวลเท่านั้นแหละ ก็ไปอยู่ที่ intermediate ชีวิตก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ ก็เริ่มมีเพื่อนต่างชาติมากขึ้น เพื่อนๆ เริ่มใช้ภาษาอังกฤษกันมากขึ้น ติ๊กรู้สึกว่าคลาสอินเตอร์สำหรับติ๊กอะเออสนุกแหละเริ่มแบบสนุกสุดๆแล้วนะคะ แบบมี activity แบบทุกคนเข้าใจเพื่อนสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่คลาสอินเตอร์เดือนหรือเดือนครึ่งเอง ครูก็ให้ up level นะคะไป upper intermediate ตอนไปอยู่ upper ก็โอเคเพื่อนก็น่ารักนะคะ จะบอกว่ายิ่งอยู่คลาสที่มันแบบเวลแบบสูงขึ้นสูงขึ้นอ่ะมันจะทำให้เรามีเพื่อนต่างชาติเยอะมากขึ้น แล้วทุกคนก็จะได้ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ การเรียนก็จะเข้มข้นมากขึ้นด้วยสำหรับตัวติ๊กเองอ่ะติ๊กรู้สึกว่าในระดับของ intermediate upper intermediate เนี่ยอันนี้คือติ๊กรู้สึกว่าเออแบบสนุกแล้วก็ joy กับการไปเรียนมาก หลังจากจบคอร์ส General English แล้วนะคะ 6 เดือนนะคะ ก็มีเว้นพักไป 2 เดือนนะคะ ในช่วงของการเปลี่ยนคอร์สเนาะติ๊กก็มาลงเรียนคอร์ส Certificate 4 นะคะ Marketing and Communication แต่ว่าอันเนี้ยติ๊กย้ายโรงเรียนนะคะ ตอนเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยติ๊กเรียนอยู่ที่โรงเรียน IH นะคะ พอย้ายมาเรียน Cert เนี่ยมาเรียนอยู่ที่ Greenwich ค่ะ เหตุผลที่ย้ายโรงเรียนนะคะ เพราะว่า 1 โรงเรียนมันใกล้บ้านมากขึ้นนะคะ 2 คือตอนนั้นค่าเทอมมันถูกมาก เนื่องจากมันมีโปรโมชั่นอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็เอเจนซี่แนะนำด้วยนะคะ ในเรื่องของวันและเวลาในการเรียนตอนนี้นะคะ ติ๊กเรียนแค่วันเดียวต่อ week ค่ะ คือวันศุกร์8โมงครึ่งถึง3โมงนะคะ ความรู้สึกในช่วงของที่มันเริ่มมีรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงจากที่ต้องตื่นไปเรียนทุกวันตอนเช้าเรียน 5 วันต่อสัปดาห์ แล้วก็มาหยุดใช่ไหมแล้วก็มาหยุดพัก 2 เดือนใช่ไหมแบบไม่ต้องไปเรียนเลย แล้วก็มาเหลือเรียน week ละวันอะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกอะรู้สึกเคว้งๆเหมือนกันนะติ๊กรู้สึกว่ามันทำให้ติ๊กขาดสังคมไปนิดนึงอะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเหมือนภาษาอังกฤษไม่ได้พัฒนาเลยแบบว่าอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพูดแต่ภาษาไทยเจอคนไทยแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรของเราวะเนี่ยก็นั่นแหละพอระยะเวลาผ่านไปนะคะ ก็ไปทำงานก็แบบมีเพื่อนร่วมงานก็ ไม่เหงาแหละนะคะ มาในส่วนของเรื่องการงานนะคะ แรก ๆ ที่ติ๊กมาถึงเมลเบิร์นเนี่ยก็ทำเหมือนเพื่อนๆ หลาย ๆ คนนั่นแหละ ก็คือไปยื่นเรซูเม่ตามร้านอาหารต่างๆ ก็แรก ๆ เนี่ยก็มีการไป train ตามร้าน ในตำแหน่งของ Front of House Kitchen Hand มือแกงนะคะ หลังจากที่ไป train มามากมายแล้วนะคะ ก็ตัดสินใจเลือกทำ Front of House ที่ร้านไทยร้านหนึ่งนะคะ อยู่นอกเมืองออกไปเนาะ ก็ทำอยู่ที่ร้านไทยได้ประมาณ 2 เดือน พอทำไปสักพักหนึ่งก็เริ่มมาคำนวณค่าใช้จ่าย ก็รู้สึกว่ารายรับยังไม่ตอบโจทย์ มันไม่พอนั่นเองนะคะ กับการที่เราจะใช้นู่นนี่นั่นกับ plan ที่เราวางไว้ ก็เลยตัดสินใจลาออกค่ะ บวกกับว่าตอนนั้นเนี่ย roommate ทำงาน clean แล้วก็คือเงินดีนะคะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราทำอะไรอยู่เนี่ยเออต้องนั่งรถไฟไปตั้ง 30 นาทีนะคะ จากในเมืองแล้วเพื่อนเนี่ยไม่ต้องนั่งรถด้วยนะ เดินไปทำงานแล้วก็ได้เงินเยอะกว่าเราอีกด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเอองั้นเราออกดีกว่า จากนั้นก็ได้มาทำงาน clean นะคะ ติ๊กทำประมาณ 5-6 เดือนเลยนะคะ ก็มีทำผ่านมาหลายโรงแรมอยู่เหมือนกัน จริงๆ แล้วติ๊กอะเริ่มรู้สึกเบื่องาน clean ตั้งแต่ช่วงก่อนจะกลับไทยอีกด้วยนะ ในเรื่องของชั่วโมงการทำงานเพื่อนร่วมงานนิดหน่อยด้วยอะไรพวกนี้และงานใหม่ของติ๊กนะคะ ก็คืองาน Food and Beverage Attendant นะคะ ในแผนกของ C&E นะคะ หรือ Conference and Event ในที่โรงแรมเนาะ แต่ปัจจุบันที่ติ๊กทำอยู่นะคะ มันเป็นอารมณ์เหมือนกับเป็นคลับนะคะ อารมณ์เหมือนสโมสรที่ลูกค้าต้องสมัครเป็น member นะคะ แล้วจะสามารถใช้ Facility ในคลับเนี่ยได้ ซึ่งในคลับแห่งเนี้ยมันก็จะมีทั้งฟิตเนส สปา ที่พัก ร้านอาหาร ห้องประชุม ห้องทำงาน มีห้องจัดเลี้ยงอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ในส่วนของตัวงานมันก็จำเจ routine นั่นแหละ แต่ติ๊กอาจจะชอบตอนที่เราไปเห็นอีเวนต์ต่างๆ ที่มันแตกต่างกันออกไป อย่างเช่น วันนี้จะมีงานแต่งนะ เป็นงานแต่งของชาวกรีก อาทิตย์หน้าเป็นงานแต่งของคนอินเดีย อะไรอย่างเงี้ย เราจะแบบทำแบบอีเวนท์ที่มันแบบเปลี่ยนไป เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้เห็นแบบวัฒนธรรมของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่คนชอบนะแล้วก็ตอนนี้คือได้งานใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าต่างที่อีกที่หนึ่งเนาะซึ่งสำหรับติ๊กตอนนี้เนี่ยก็คงจะยังจับ2งานไว้อยู่นะคะเอาไว้เปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานเนาะได้เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเจอคนใหม่ๆบ้างนะคะแบบเราจะได้ไม่รู้สึกเบื่อแล้วแบบหมด passion ในการทำงานด้วยแต่อีสายงานเนี้ยมันมีข้อเสียคือเนื่องจากว่างานอ่ะมันก็บอกอยู่แล้วใช่ป่ะว่าเป็น Conference and Event ก็คือถ้ามันไม่มีลูกค้ามันไม่มี Event มันไม่มี Conference เราก็จะไม่มีงานแต่ถ้าช่วงที่ยุ่งก็คือยุ่งจริงๆยุ่งมากเช่นเดือนนี้เดือนกุมภาคือแบบยุ่งแน่น shift แน่นมากนะคะแบบ มันไม่ balance กันเลยอะในแต่ละเดือนเพราะฉะนั้นในสายงานเนี้ยมันก็จะต้องแบบมีการ เก็บเงินกอบโกยไว้ในช่วงยุ่งนิดนึงนะคะเพื่อเอาไปใช้ในช่วงที่แบบมันไม่มีงานเลยอะไรอย่างเงี้ยต่อมาในส่วนของเรื่องการเงินนะคะตอนนั้นที่ทำงานร้านไทยใช่ไหมทำงาน5วันต่อ week หนึ่งนะรายได้ตกอยู่ที่ week ละประมาณ500นิดๆหลังจากที่หัก tax แล้วนะคะเราก็เลยเปลี่ยนงานใช่ไหมก็คือไองาน clean นั่นแหละนะคะที่ทำงาน clean ก็สามารถเก็บเงินต่อวีซ่าได้เก็บเงินจ่ายค่าเทอมเทอมแรกเทอมเดียวได้เงินในส่วนของตรงนั้นสามารถซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับไทยได้แต่ในส่วนของเงินเก็บตรงนี้เนี่ยไม่พอทำ statement นะคะทุกคนในส่วนของ statement ที่ติ๊กเอามาใช้ต่อในวีซ่ารอบ2เนี่ยติ๊กใช้เงินเก่าของติ๊กนะคะทีนี้เนี่ยหลังจากที่ไปใช้เงินฟุ่มเฟือยนู่นนี่นั่นที่ไทยเสร็จแล้วกลับมาที่เมลเบิร์นใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ติ๊กกลับมาถึงที่เมลเบิร์นเนี่ยช่วงประมาณเดือนตุลาคมนะคะจนถึงตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์เป็นระยะเวลา4เดือนกว่าๆนะคะตอนนี้เงินในบัญชีติ๊กมีอยู่ที่ 7,500 ดอลค่ะพูดในส่วนของรายได้ไปแล้วมาพูดถึงในส่วนของค่าใช้จ่ายกันบ้างนะคะค่าใช้จ่ายตอนนี้ต้องบอกเลยว่าทุกๆอย่างราคาขึ้นนะคะอย่างแรกเลยค่าบ้านนะคะถ้าใครติดตามติ๊กมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยจะรู้ว่าค่าบ้านติ๊กปกติจะอยู่ที่185 ดอลนะคะต่อ week เนี่ยก็คือห้องเนี้ยที่ติ๊กใช้ถ่ายวิดีโออยู่ในทุกๆคลิปนะคะตอนนี้ค่าบ้านอัปเดตแล้วนะคะขึ้นเป็น220 ดอลต่อ week นะคะยังอยู่ห้องเดิมนะคะที่เคยทำการรีวิวห้องเอาไว้นะคะเพื่อนๆไปย้อนดูกันได้แล้วก็อีกสิ่งที่สัมผัสได้นะคะก็คือข้าวของเครื่องใช้ของกินค่าอาหารต่างๆก็เริ่มขึ้นราคาแล้วนะคะขนมปังครัวซองที่เคยซื้อกินประจำจากที่ 3.5 ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น4ดอลแล้วช่วงนี้ติ๊กก็เลยรู้สึกว่ามีการใช้เงินอย่างรอบคอบมากขึ้นนะคะต้องแบบมีเงินกันไว้ส่วนหนึ่งเผื่อว่าในส่วนอนาคตมันจะกลับมาเงียบอีกอนาคตติ๊กจะแบบว่างงานอีกอะไรเงี้ย มาในส่วนของปัญหาชีวิตและบทเรียนต่างๆที่ได้รับนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าน้ำใจใช้ไม่ได้กับทุกคนค่ะ มาอยู่ที่เนี่ยเราจะเจอคนหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายสัญชาติทำให้เรารู้ว่าการมีน้ำใจเนี่ยเราต้องใช้ให้ถูกคนค่ะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนเอาเปรียบได้ง่าย ๆเลยนะคะ อย่าว่าแต่ชาติอื่นที่เราเจอเลย ชาติไทยด้วยกันเนี่ยแหละนะคะ ก็รู้สึกว่าน้ำใจก็ใช้กับคนไทยด้วยกันได้แค่บางคนเท่านั้น 2. ติ๊กจะพยายามไม่สนิทกับใครมากเกินไปในที่ทำงานนะคะ อันเนี้ยเป็นความรู้สึกส่วนตัวของติ๊กเองนะ คือติ๊กคุยได้ ไปกินข้าวได้ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ก็จะแบบจะไม่สนิทมากจนเกินไปเพราะติ๊กรู้สึกว่ามันจะทำให้เราลำบากใจ เช่นเวลาเราจะลาออกอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบไม่เอาใจไปผูกติดกับใคร ถึงเวลาออกก็จะได้แบบว่าเออออกไปเลยไม่ต้องแบบแคร์อะไรใครมากนะคะ 3. บทเรียนนี้ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ติ๊กรู้สึกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะยินดีกับเรานะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะหวังดีกับเรา ไม่ใช่ทุกคนที่จะแสดงความยินดีกับเราเนาะสำหรับตัวติ๊กนะ ปัญหาที่ติ๊กเจอนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นเพื่อนร่วมงานนะคะ คืออันเนี้ยไม่ได้อยากจะบูลลี่หรือจะอะไรนะ คือแบบมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะคะ คือบางทีเนี่ยแบบเพื่อนร่วมงานที่มีกลิ่นแบบแรงมากๆอะไรเงี้ย แต่เราก็จะพยายามอดทนนะ เราก็จะพยายามไม่แสดงอาการออกมากว่าคือเราไม่ไหวแล้วนะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้กระทบเพื่อนร่วมงานอย่างเดียวนะ มันกระทบไปถึงลูกค้าด้วย คือมันมีอยู่วันหนึ่งที่แบบว่า supervisor อะมา brief ตอนเช้าใช่ปะเออเนี่ยได้รับ complain มาจากลูกค้าว่ามีกลิ่นที่แบบว่ามันแบบไม่ดีเลยแบบกลิ่นมันเหม็นอะไรอย่างเงี้ย คิดดูถึงกับเป็น topic ที่ต้องเอามาพูดในที่ประชุมตอนเช้าอ่ะทุกคน supervisor ก็บอกว่าให้พวกคุณน่ะอาบน้ำก่อนมาทำงานให้เรียบร้อยด้วยนะ เปลี่ยนถุงเท้าใช้อันใหม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณคิดว่าทำงานเช้าเกิน คุณไม่มีเวลาอาบน้ำหรือเวลาเตรียมตัวไม่พอเนี่ย ให้มาคุยกับฉันได้นะ เดี๋ยวฉันจะขยับเวลาการทำงานให้ เพื่อนคิดดูมันเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ปัญหาเพื่อนร่วมงานอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไปทำงานบางที่บางทีอะไรเงี้ย ก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่แบบว่าเห็นแก่ตัว ไม่ทำงานไม่ช่วยเพื่อนทำงาน แอบเล่นโทรศัพท์ แอบอู้อะไรเงี้ยเออมันคงจะมีทุกที่นั่นแหละเพื่อนร่วมงานอะไรแบบเนี้ย เราก็พยายามแบบว่าไม่สนใจไม่เอาใจไปผูกกับงานมากเกินไปนะคะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะที่ติ๊กรู้สึกว่าเหนื่อยว่ะทำไมมึงต้องเป็นคนแบบนี้ด้วยวะทำไมมึงทำแบบนี้ด้วยวะทำไมแบบปล่อยเราเหนื่อยคนเดียววะอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราได้เงินชั่วโมงเท่ากันเลย แต่ก็หลังๆก็เริ่มปลงแล้วก็เริ่มแบบเออเออช่างเขาเหอะเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขานะคะ ติ๊กจะพูดในสิ่งที่ติ๊กเจอมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือตอนติ๊กมาอยู่ใหม่ๆนะคะ ติ๊กยืนรอ tram อยู่ที่ป้าย tram ใช่ไหมแล้วคือตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครเลยมีติ๊กยืนอยู่คนเดียวนะคะ แบบริมถนนเนาะรอ tram ทีเนี้ยก็มีชายชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะคะ เดินมาจากข้างหลังแล้วก็มาพูดอะไรมาว่าอะไรติ๊กไม่รู้อะ เสียงดังมากแบบจากข้างหลังมาว่าแบบคือตอนนั้นน่ะ blank ไปแล้วฟังไม่ออกด้วยว่าพูดอะไรแบบมี fuck off มีอะไรสักอย่างนี่แหละ แบบเดินเดินมาด่า หน้าตาคือน่ากลัวมากตอนนั้นก็คือแอบช็อกไปเหมือนกันนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาทำอะไรเราขึ้นมานี่เราจะทำยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันดีที่ว่าเขาอ่ะไม่ได้ทำอะไรเราคือเขาด่าเสร็จอ่ะเขาก็เดินหายไปเลยเว้ยแบบเดินเร็วมากปิ้ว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 ไปเลยนะคะ แล้วอีกสถานการณ์หนึ่งที่ติ๊กเจอมานะคะ ก็คือในเรื่องของการโดนเขาเรียกว่าบูลลี่ได้ไหมอะแบบเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ คือเคยไปทำงานเป็น F&B เนี่ยแหละที่ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เจอเพื่อนร่วมงานที่แบบไม่ nice กับเราสักเท่าไหร่นะคะ คือเราพูดอะไรไปอะเขาจะทำเป็นไม่เข้าใจ ซึ่งติ๊กคิดว่าเขาเข้าใจแน่นอน เหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะติ๊กขอเขาว่า can I have a jug of water เขาก็แบบฮะอะไรนะ พูดอะไรอะแล้วเขาจะมีเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งที่แบบ คอยแบบว่าทำเป็นแบบเฮ้ยแบบนางนี่มันพูดอะไรอะอะไรนะ แล้วเหมือนผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาก็บอกว่า water water บอกเพื่อนเขาอีกคนนึงเขาก็แบบอ๋อแบบ water หรอ แล้วเขาก็ถึงแบบค่อยส่งให้อะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นบวกกับว่า supervisor อะจัดสรรงานที่แบบไม่ค่อยดีด้วยนะคะ แบบให้ทุกคนไปเบรกหมดเลย แล้วทิ้งเราคนเดียวไว้นะคะทำงานเก็บจานอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกแบบเออทำไมอ่ะมันไม่แฟร์เลย ปกติแล้วว่าเขาจะแบ่งคนครึ่งๆไปเบรกอีกคนอีกครึ่งนึงทำงานนะคะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสลับกัน แต่วันนั้นนะคือเขาทิ้งติ๊กอยู่คนเดียวนะคะติ๊กก็เลยแบบมันไม่ใช่แล้ววันนั้นคือดิ่งมากนะคะ ก็เลยเดินไปบอกซุปนะคะ ว่าแบบเออขอกลับบ้าน แล้วก็ไม่ไปทำที่นั่นอีกแล้วอีกเลยนะคะเออก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันเนาะความรู้สึกหลังจากที่มาอยู่ครบ 1 ปีแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกเปลี่ยนไปแบบมากๆ จากที่ตอนแรกเนี่ยไม่รักเมลเบิร์นเลยนะคะ ที่แบบความคาดหวังของเราสูงมาก แล้วก็คิดลบในหลาย ๆ อย่างเลยด้วยแบบ fail ไปหมดทุกอย่างเลย แต่พอเวลาผ่านไปเปลี่ยนเวลนะคะ เริ่มมีเพื่อนต่างชาติมากขึ้น เริ่มมีงานที่ดี เริ่มมีเงินที่มากขึ้น เริ่มเจอเพื่อนนู่นนี่นั่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เจอสังคมใหม่ ๆ มันก็ทำให้ความรู้สึกของเราเริ่มดีขึ้นทำให้เราเนี่ยได้ตกผลึกความคิดต่างๆนะคะ ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดขึ้นก็เพราะตัวเราล้วนๆเลย มันขึ้นอยู่กับความคิดของเราล้วนๆเลย เราคิดแบบไหนมุมมองเราเป็นแบบไหนเราก็จะเจอเรื่องราวแบบนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากที่สังเกตตัวเองนะคะ ก็รู้สึกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่นิสัยของตัวเองเปลี่ยนไป จากที่เป็นคนที่เอออะไรก็ได้ ก็กลายเป็นคนที่หัวแข็งไม่ยอมใครเลย ไม่เอาอะไรเลย ซึ่งติ๊กรู้สาเหตุนะ เพราะว่าติ๊กเจอเพื่อนร่วมงานที่ปสดเยอะมากๆ ที่เอาเปรียบเราอยู่ตลอดเวลาเลย จนวันหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วอะคือเราต้องแบบเราต้องสู้กลับ จนกลายเป็นว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆอะเรายอมไม่ได้เลย เรากลายเป็นแบบไม่ได้เลย จนวันหนึ่งเราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยเรา กลายเป็นคนแบบนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะทำไมเรื่องแค่นี้เรายอมเขาไม่ได้เลย ถ้าเป็นปกติเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็คงแบบปล่อยผ่านไปแล้วเราคงไม่สนใจอะไรเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ แต่พอเปลี่ยนสภาพแวดล้อม เปลี่ยนเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออเรา relax ตัวเองมากขึ้น ก่อนที่จะมาเหยียบแผ่นดินพื้นดินเมลเบิร์นเนี่ย คิดไว้ซะดิบดีเลย มี plan นู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่พออยู่ไปสักพัก ติ๊กเริ่มรู้สึกว่า โอ้โห ไม่อยากเรียนแล้วนะคะ เนี่ย โดยเฉพาะตอนเนี้ยคือแค่เรียน 1 วันต่อสัปดาห์นะ แล้วเรียน Certificate 4 อย่างเดียวด้วยนะ แล้วทำการบ้านนะ คือแบบตอนนี้คือแบบเหนื่อยมาก การบ้านด้วยงานด้วยเรียนด้วยคือแบบว่า โอ้โห แค่ cert อย่างเดียวอ่ะก็จะตุยเย่แล้วนะคะ เลยแบบความคิดที่จะเรียนต่อปริญญาโทเนี่ย ฟึบดับไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนคือไม่เอาดีกว่านะคะ ในส่วนของอนาคตอันต่อไปนี้นะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปอีกทีนึงนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะที่ติ๊กได้มาแชร์ประสบการณ์เนี่ยก็อาจจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของใครหลาย ๆ คนได้บ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะถามคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะคะ ก็ให้คอมเมนต์เอาไว้นะคะ เดี๋ยวติ๊กจะพยายามมาตอบนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย